อุดหนุนกันครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่ากัน
แซวเล่นนะคะ ตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตี 3บอกคะ
ฟ้าสิริวัณณวรี พระบารมีตรึงใจไทยทั้งของทางสมเด็จย่า ทุกเส้นฝ้าย สิริสินเปลี่ยนตาเป็นทวี ร้อยบทพจนาต่างพาฝัน ถวายพระครูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานแทนท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย กลุ่มจังหวัดสนุก
ความสำเร็จเหมือนปัจจุบันนะฮะแต่สิ่งที่ปัจจุบันที่เกินคาดก็คือ ท่านรับสั่งให้ ทางคณะทำงานสำรวจหมู่บ้านนะครับที่
พระองค์พระเจ้าลูกเธอพระองค์ท่านได้เลือก ดอนกอย
มีข้างล่างมีข้างหลัง
ด้านการเย็บจะไม่เก็บริมให้เป็นไฟเขียนมือจะเป็นไฟเขียนมือของ ที่แรกก็คือ
ที่มียกผสมมีสีประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยซึ่งเดี๋ยวเราจะทำสิ้นเดือนนี้เช่น ชื่ออะไรแล้วจำไม่แต่หน้าคุณแม่อะไรนะ
โฮมเง่าไทยสกลนะคะจากกลุ่มทอผ้าย้อมคราม
เป็นคำถามที่ยากมากเลยมันประกวดนางงามแล้วจะตอบผิดแล้วจะตก
เยอะมากเลยค่ะลายที่สอง ก็สีเคมีก็จะน้อยๆ
พอทำไปทำมาพอได้มา เข้าร่วมโครงการลองเอามาทำครับผม เวลาเข้าร่วมโครงการคุณโจ
เป็นไปตามสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่นั่นคือเรื่องของการใช้ความเป็นธรรมชาติ
แม่หวินรู้สึกว่า มีความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้น
ค่ะ นั่นแหละ และขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมในการฟังในครั้งนี้
กรุงเทพเพราะ แม่หวินก็จะทอครามที่ เราก็เอาผลงานที่เป็นงานแนวใหม่
ในพิธี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ผู้ที่3นะครับ คร่าวๆตามกำหนดการตามที่ได้นำเรียนแจ้งเป็นระยะระยะแล้ว ภาค ชนะแล้วกันนะครับ นี่
พักก็รายได้ 20,000 บาทแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็ทำให้นำต่อไปที่อยากจะฝากท่านนายอำเภอ ใครรู้จักคำว่า OEM บ้างยกมือ
ไม่ได้เอ่ยนามได้กล่าวขอบคุณ ขอบคุณเป็นอย่างสูง
ยินดีต้อนรับนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณธนันรัตน์
พี่น้องได้เฮารวมสักการะบูชาพระธาตุเชิญชูงามตา ร่วมศรัทธา ร่วมน้ำ